คุณผู้ชมครับ Csite ThaiPBS นะครับวันนี้จะพาไปที่จังหวัดตรังนะครับไปดูกับอีกหนึ่งอาชีพที่เขาอยู่กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรและคงเป็นวิถีที่น่าสนใจในพิกัดพลเมืองครับ วันนี้ขอพูดถึงเรื่องของกะปิน้ำเช้ากะปิน้ำค่ำครับเป็นภูมิปัญญาชุมชนของเกาะลิบงเขาภาพที่เห็นอยู่นี้ครับก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตแบบวิถีและการตำกะปิสำหรับกะปิน้ำเช้าเนี่ยเขาหมายถึงกะปิที่ทำจากกุ้งเคยที่จับตอนรุ่งเช้าเออสีที่ได้ตอนเช้าที่จับกุ้งได้มาเนี่ยจะเป็นสีชมพูน่ารับประทาน
อื ม ค่ะ
ส่วนกะปิน้ำค่ำเนี่ยเขาจะทำมาจากกุ้งเคยที่จับในช่วงหลังเที่ยงวันก็เป็นช่วงเย็นช่วงค่ำนะแล้วก็เอามาทำกะปิในวันถัดไปครับสีที่ได้เนี่ยมันจะเข้มกว่าตอนเช้าเออนี่สังเกตเนาะบางทีเห็นกะปิ
อืม อา เขามีที่มา
เออเห็นกะปิสีแบบสีชมพูอย่างเงี้ยมันคือ
อา
อา
นึกว่าเขาแบบยังไม่ได้ปรุงหรือเปล่า
อา
ค่ะ
โอ้ยแต่น้ำลายสอเลยเนี่ยพอพูดจริงๆแล้วมันคือเป็นช่วงเวลาสีของกุ้งที่จับตอนนั้น
<chuckles> อืม อ๋
อ
นะฮะ
อเขามีที่มาตามชื่อแบบนี้คุณผู้ชม
า
โดยสมาชิกในกลุ่มค่ะ ก็จะหมุนเวียนสลับเวรเข้ามาทำนะคะ ใครว่างก็เข้ามาช่วยกันค่ะ ยังคงใช้วิธีการทำแบบดั้งเดิม อาศัยเวลาความประณีต แล้วก็สภาพอากาศของแต่ละวันด้วย ภูมิปัญญาของการทำกะปิเกาะลิบงนี้ค่ะ มีที่มาร้อยปีนั้นต้องบอกว่าก็ทำให้ชุมชนนะคะ ได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจการท่องเที่ยวเกาะลิบง ร่วมกับบพทค่ะ และทีมวิจัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยจังหวัดตรัง เพื่อส่งเสริมและเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์จากกุ้งเคย ด้วยการยกระดับมาตรฐานการผลิตของผู้ประกอบการ สู่การเป็นผลิตภัณฑ์อัตลักษณ์ของจังหวัดตรัง เพื่อนะคะฟื้นภูมิปัญญาด้านอาหารของเกาะลิบง คืนวิถีอาชีพให้กับหลายครอบครัวค่ะ
คือเดิมกะปิน้ำเช้าเขาก็ทำอยู่แล้วลูกนานแล้วนานบรรพบุรุษก็เคยทำมาก็นี่เคได้ยินแต่ชื่อได้ยินแต่ชื่อว่า กะปิน้ำเช้ามันทำปลือเราเรารู้ว่าเออสูตรวิธีการกระบวนการทำมันทำปลือเราก็รู้แต่ว่าเราเราทำไม่ได้เราไม่เคยคิดนะเราก็เลยเอาภูมิปัญญาเดิมมันมามามาพลิกฟื้นขึ้นมาไหมรวมกับวิชาการของงานวิจัยต่างๆมามาบวกมาปรับสูตรจนมาได้เป็นกะปิน้ำเช้าที่มีรสชาติของเหมือนกุ้งสดแล้วก็ที่นี่มันทำให้รสชาติมันไม่เค็มอ่ะลูกจากกระบวนการที่ทำตั้มปลือให้ความเค็มมันน้อยที่สุดแล้วก็มันมันคงอยู่ได้นานมันเก็บไว้ได้นานไม่ใช่ว่าเก็บได้สามเดือนสี่เดือนแต่ว่ากะปิน้ำเช้ากะปิเราทุกตัวเลยจะเก็บได้หนึ่งปียิ่งถ้าเก็บไว้ได้นานหนึ่งปีอ่ะรสชาติมันจะดีแล้วก็คุณคุณค่าทางอาหารมันจะมากขึ้น
นะครับตรงนี้เรามีสมาชิกอยู่ประมาณหกสิบครัวเรือนอ่าก็มีคละกันไปนะครับก็มีคนมีคนซ้ำไว้นะตั้งแต่คนแก่ตั้งแต่เด็ก
นอกจากการ
ตามกิจกรรม กลุ่มแม่บ้านก็จะทำเรื่องของอาชีพ อาชีพกลุ่มพ่อบ้านจะเป็นประมงพื้นบ้าน แต่ก็มีมีสมาชิกที่เป็นเด็กนักเรียนก็ทำกิจกรรมอนุรักษ์ เป็นสร้างบ้านในปลารักษาหญ้าทะเลอะไรประมาณนี้เราก็ทำเรื่องท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะท่องเที่ยวท่องเที่ยวเรียนรู้ดูงานอะไรประมาณนี้ สินค้าก็เรามีเรื่องของการมีกะปิ และการมีอาหารทะเลแปรรูปอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเขาก็มีอาชีพเสริมนะนะเขาก็มีอาชีพเสริมคนที่มาทำตรงนี้ก็ได้วันหนึ่งวันวันละสามร้อย ก็ได้วันละสามร้อยกับครอบครัวเข้ามา มาจาก สิบคนวันหนึ่งก็สามพันนะถือว่าเป็นหลังจากที่เขาตัดยางเสร็จแล้วลบมาจากเลแล้วก็ได้มาทำมาอาชีพตรงนี้
นอกจากการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่แล้วครับ อย่างคุณอิสมาแอนหรือว่าบังแอนเนี่ยก็บอกว่าทางกลุ่มวิสาหกิจที่เนี่ยเขาก็เปิดเป็นท่องเที่ยวเชิงนิเวศด้วยครับ เพื่อชวนนักท่องเที่ยวและกลุ่มอนุรักษ์มาร่วมดูแลทรัพยากรในพื้นที่กันด้วยครับ
ซึ่งในพื้นที่เกาะลิบงนั้นเป็นหนึ่งในแหล่งอาหารที่สำคัญของสัตว์ทะเลค่ะ ทั้งเต่าพยูนและการฟื้นฟูหญ้าทะเล มีการเปิดศูนย์เรียนรู้ร่วมกับหน่วยงานและกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในการออกแบบแนวทางการอยู่ร่วมกันกับระบบนิเวศ ในพื้นที่เกาะลิบงจังหวัดตรังอีกด้วยนะคะ
อืมอ่าคุณผู้ชมจังหวัดตรังค่ะ มีทรัพยากรธรรมชาติที่น่าสนใจนะคะ รวมไปถึงภูมิปัญญาทางอาหารด้วยนะคะ ถ้าหากว่าในพื้นที่ของคุณผู้ชมค่ะ มีเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บางหน้าจอนี้นะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Csite ThaiPBS กันค่ะ อย่าปล่อยให้เรื่องราวน่าสนใจรอบตัวของคุณนั้นผ่านไปนะคะ
อืม
ถ่ายทอดนะคะมาสู่พวกเราได้แล้วเราก็จะนำเสนอแบบนี้ให้คนทั้งประเทศได้รับชมกันค่ะ
อืม วันนี้ก็ขอบคุณนะครับนักข่าวพลเมืองนักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่นำเสนอเรื่องราวนี้ให้เราได้รู้จักกันครับ
อืม ขอบคุณด้วยค่ะ